มาดูข้าวตอนเช้าครับ เมื่อคืนฝนตกลมแรง คิดไว้แล้วไม่มีผิดเลย ข้าวผม ดูมันล้มดูครับ โอ้ยนอ มันงามเกินไป สูงจนถึงท่วมหัวเนาะ ไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนี้เนาะ โอ้ สูงหลายก็ไม่ดีดอกเด้อครับข้าว ปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะขนาดนี้ อยู่เลาะๆ ต้นไม้ล้มหมดเลย งามโพด ผมใส่ปุ๋ย 46-00 ผสม 16-20-0 แล้วก็ปุ๋ยรองพื้น ไอ้ระเบิดรากผสมกัน หว่าน งามทนงามนานจริงๆ นี่แหละผลเสียของมัน มันงามเกิน โอ้ เวลารถเกี่ยวก็เหยียบหมดเลยสิครับ แบบนี้ แย่เลย นึกแล้วว่าฝนมาคราวนี้ข้าวผมล้มแน่ๆ เพราะมันหนักรวงด้วยเนาะครับเนาะ ดูรวงข้าว มันหนักรวงด้วย ลมดา ฝนก็แรงด้วย น้ำก็มีเพิ่มอยู่ครับ มีน้ำขังอยู่ แต่เสียอย่างเดียวข้าวล้ม โอ้ย บรรยากาศ เสียดายเด้ ข้าวล้มแจบดินเลย น้ำในบ่อ น้ำในบ่อเต็มแล้วครับ ในบรรยากาศยามเช้า ตะวันกำลังขึ้น อีตรงนี้ดูอะ ผืนเป็นผืนไปเลยครับ จักมันจิเงิบได้ไหม ดูอะ ข้าวรวงแล้วอดเลย สงสัยมันจิหนักรวงมันแหละเนาะ โอ้ อ้าว แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ